สวัสดีครับใน episode นี้นะครับเราจะมาดูวิธีการ broadcast ข้อความแล้วก็ broadcast รูปภาพใน Line Official Account ของเรานะครับการ broadcast ก็คือการส่งข้อความครั้งเดียวนะครับไปถึงเพื่อนๆทุกคนที่เป็นเพื่อนกับ Line Official Account ของเรานะครับสามารถกำหนดเวลาได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้ด้วยนะครับวิธีการครับเราจะมาทำงานกันบนเว็บไซต์ของ manager dot line dot biz หรือในส่วนของ Line Official Account Manager นั่นเองนะครับเมื่อเข้ามาถึงแล้วท่านก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับเลือกบัญชีที่ท่านต้องการจะบริหารจัดการ ทางด้านซ้ายมือจะมี broadcast list นะครับก็กดเข้าไปจะมีคำอธิบายขึ้นมาก่อนนะครับว่าคืออะไรอย่างไร เราก็ create ไปเลยนะครับ ผู้รับนะครับผู้รับถ้าเป็น all friend ก็คือจะ broadcast ไปถึงเพื่อนทุกคนเลยนะครับ ส่วน target เนี่ยเราสามารถกำหนด audience กำหนดกลุ่มเป้าหมายกำหนด chat tag ที่จะส่งนะครับข้อความเหล่านี้เนี่ยไปได้วันนี้ผมขออนุญาตทดลองยกตัวอย่างเป็นการส่ง broadcast ถึงเพื่อนทุกคนหรือ all friend นะครับ เวลาในการ broadcast เราสามารถ broadcast ข้อความตอนนี้เลยก็ได้หลังจากที่เราทำเสร็จ หรือจะกำหนดเวลาในอนาคตก็ได้นะครับ เราลองกำหนดแบบอนาคตกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ผมขออนุญาตกำหนดเป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับ เที่ยงตรง ก็คืออีกหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้นะครับ ต่อมา Advanced Setting ครับเราสามารถที่จะเซตหรือตั้งค่าต่างๆเพิ่มเติมได้นี่publish to LINE Room ก็คือโพสไปที่ LINE Room ด้วย ผมขออนุญาตไม่โพสนะครับไม่โพสแล้วก็ไม่ได้เซตอะไรเลยนะครับตรงนี้ อ่ะมาถึงส่วนสำคัญครับส่วนนี้คือส่วนข้อความที่ต้องการจะ broadcast ไปถึงเพื่อนรู้ทุกคนนะครับ สามารถทำได้หลายอย่างครับส่งข้อความ ส่งรูป rich message นะครับ card based message วิดีโอคูปอง rich video message สติกเกอร์นะครับเสียงหรือแบบสอบถาม survey ก็ได้นะครับ อีโมจิก็แทรกเข้าไปได้นะครับ อ่ะผมจะทดลองก่อนนะครับ ขอเชิญ ชม วิดีโอ เนื้อหาใหม่ นะครับ การ broadcast ข้อความ ข้อความ และรูปภาพ ได้ที่ ลิงก์ เราก็ใส่ลิงก์ไปนะครับ เว็บปุ๊บปุ๊บว่าไป เสร็จปุ๊บนะครับ เราอยากจะมีรูปภาพไปด้วยในคราวเดียวกันเลยนะครับให้เราคลิก add ตรงนี้นะครับเราจะ broadcast รูปภาพไปด้วย กด photo upload photo ก็เลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อ่ะเห็นไหมครับ หน้าจอทางด้านขวามือจะมีตัวอย่างด้วยว่าถ้าเราส่งไปแล้วจะเป็นอย่างไร ขอเชิญชมวิดีโอเนื้อหาใหม่การ broadcast ข้อความและรูปภาพได้ที่ลิงก์นี้นี้นะครับ แล้วก็มีภาพหน้าปกส่งไปให้ด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บครับ ไม่ทำอะไรมากมาย กด schedule broadcast ได้เลย send นะครับอาจจะมีตารางขึ้นมาในรายการของ broadcast หรือ broadcast list นะครับ ว่าเราจะส่งนะครับ ข้อความขอเชิญชมวิดีโอนี้เนี่ย ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เวลาเที่ยงนะครับ ซึ่ง broadcast นี้ถูกสร้างหรือถูกแก้ไขครั้งล่าสุดเนี่ย เมื่อวันนี้เหมือนกันเวลา สิบเอ็ด โมงนะครับ ในส่วนหน้าจอนี้ครับ เมื่อเรามีเอ่อ broadcast list สักหนึ่งรายการแล้วเนี่ย เราจะเห็นรายละเอียดต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ เช่น อ่ะ อันนี้เป็น free message send ศูนย์ทับห้าร้อย คืออะไร คือเราสามารถ broadcast นะครับ ได้นะครับ ห้าร้อย message ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือน เมื่อถึงเดือนใหม่ก็ set zero ใหม่นะครับ แล้วก็จำนวนเปอร์เซ็นต์นี่เนี่ย ผมนะครับ แม้ว่าจะตั้งไปแล้วหรือมันจะส่งไปแล้วก็ตามนะครับ มันจะคืบหน้าหรือนับให้เนี่ยในทุกๆเช้านะครับ every morning นะครับ ก็จะมีการอัปเดตยอดตรงนี้ให้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ เราสามารถที่จะคัดลอกนะครับ คลิกอื่นๆตรงนี้นะครับ ด้านขวาสุดกด copy เพื่ออะไร อาจจะมาเปลี่ยนเนื้อหาเป็นอ่ะเป็น episode อื่น เปลี่ยนรูปเป็นรูปอื่น โดยที่ไม่ต้องมานั่งทำใหม่นะครับ แล้วก็กำหนดเวลาใหม่ได้นะครับ อันนี้เป็นการสร้างสำเนาของ broadcast list ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งในวันอื่นๆต่อไปนะครับ ซึ่งจะทำการคัดลอกได้ก็ต่อเมื่อ broadcast list อันนี้ยังไม่ถึงเวลาที่ถูกส่งไปนะครับ ก็คือยังไม่เที่ยง ถ้าส่งไปแล้วเนี่ย broadcast list จะหายไปเลยนะครับ จะไปอยู่ใน sent แทน ใน sent แทนนะครับครับเนี่ยสามารถทำซ้ำไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคในการ broadcast ข้อความและก็รูปภาพนะครับ อยู่ใน episode ต่อไปเราจะมาดูว่าการ broadcast rich message เนี่ยเป็นอย่างไร แล้ว rich message มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใน episode ต่อไปครับผม